สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีจะมาแนะนําผลิตภัณฑ์ใหม่ของมีนะคะนั่นคือตัวนี้เลย ยูคอลลาเจนนะคะยูคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนคอมเพล็กซ์นะคะที่รวบรวมสุดยอดคอลลาเจนทั้งหมด4ชนิดด้วยกันนะคะได้แก่คอลลาเจนไตเปีไทยนะคะคอลลาเจนไตเปีไทยคอลลาเจนไทป์2แล้วก็คอลลาเจน H ACP นะคะเพียงทานยนะคะแค่กระป๋องเดียวนะคะก็สามารถดูแลครอบคลุมทั้งหมดของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวนะคะทําให้ผิวดูอ่อนเยาว์นะคะขาวใสตึงตึงลดริ้วรอยนะคะลดากกาส้ากากจุดดำๆต่างๆนะคะทําให้ผิวมีออร่านะคะมีน้ำ,ม,นำมีนวลชุ่มชื้นนะคะ เรื่องผมนะคะแล้วก็เรื่องเล็บนะคะก็ทําให้ผมและเล็บยาวไวแล้วก็แข็งแรงนะคะส่วนนี้เรื่องกระดูกนะคะก็ไปเพิ่มน้นําในข้อต่อนะคะทําให้ลดอาการปวดนะคะอาการเจ็บต่างๆโรคมุมาตอยต่างๆนะคะดีขึ้นนะคะแล้วก็กระดูกแข็งแรงรวมทั้งนะคะไปเพิ่มน้ําในมุนตานะคะทําให้ลดอาการตาแหงด้วยและที่สําคัญนะคะสารสก,กรัดทุกตัวนะคะใน U c o l ลลาเจนะคะเป็นเกรรีเนียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อกับตัวแทนได้เลย1กระป๋องนะคะ1นึ่0 0สนหมืนกรัมนะคะทานได้1เดือนนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นและของแถมรวมทั้งส่งฟรีด้วยนะคะสนใจทักได้เลยค่ะ